ไลฟ์คุยเรื่องแมนยูนะครับ
เหมือนสู้ได้ความสูง
พักครึ่งครับ เจอพาเลซ
คือเหมือนไปเบียด
กับการคุมทีมครั้งแรกนะครับ ของโค้ชใหม่ครับราล์ฟรังนิก
โอเค กินส์นะเมื่อสักครู่นี้
เล่นดีไหมวันนี้เฮียโอ๊ต
ต้องปัดนะครับ
วันนี้ผมว่าแมนยู ครองบอลดีขึ้นนะ ถ้าเท่าที่ดูนะครับ ก็คือครองบอลดีขึ้นแล้วก็
จะหมุน
เล่นเป็นแบบแผนมากขึ้น
ตรง
แต่พาเลซเขาก็ยังรับดีอ่ะ แต่ก็ยังวัดไม่ได้มากเพราะว่าเราเจอทีมเล็กไง วันนี้เราก็เลยต้องครองบอลเยอะกว่า
ตรงนี้ก็เด่น
เฟสเหมือนเดิม
ดี
เฟสเขาก็
ซ้ายเป็นส่วนใหญ่
จะหาจังหวะเซอร์ไพรส์ให้เราได้ตลอดเวลาครับ
จะไป
เฟสเนี่ยจะมีแต่ละนัดนะจะมีทั้งดีและแย่ ดูดันขึ้นเยอะไหมครับ FC ว่าไง 2-0 ครึ่งหลังแต่ผมว่าครึ่งหลังแมนยูน่าจะยิงได้นะครึ่งแรกอาจจะแบบว่า ยังไม่ได้รีบมากแค่แบบดูเชิง
อองได้บ้าง
สวัสดีครับ จูเนียร์ พี่นิกกี้สวัสดีครับมุมรัวๆมุมสูงเหรอ
ท้ายครึ่งแรกครับ
แมนยูได้เตะมุมเยอะมากครึ่งแรก8ครั้งมั้ง 8-9 ครั้ง
เหลี่ยมแล้วครับมีโคดาโล
อ๋อสบายดีครับแต่ว่าหอมหมาครับเวลาหอมในล่าอะไรเงี้ย
ครึ่ง
ชอบแบบ
สองข้างดูโดดเด่นนะครับแมนยูแต่ประตูยังไม่มา
ชอบคัดจมูกเวลาหอมหมา
นะครับแฟนเฟิร์นะครับมีจังหวะทีเด็ดของลูคัสมูร่าครับ
คิดว่าสกอร์เท่าไหร่แมนยูข้างหลังคิดว่าสกอร์เท่าไหร่
ตีแล้วถูกกดด้วยขวา
ทีมเยือนมารับลุงเดียวเองลุงเดียว
คม
สวัสดีครับลุงเดียวคิดถึงนะครับลุงเดียว
ก่อน1-0 นะครับ
คิดถึงครับลุงเดียวนะครับเมื่อก่อนเป็นตากล้องซุปตาพาตะลุยนะครับ
กัน
น่ารักครับลุงเดียวแต่เป็นเด็กหงครับรับลังนก
ซิสไปครับ
เดี๋ยววันนี้ได้รู้กัน จะเป็นรับลังนิกหรือรับลังนก
รองนะครับ
หรือรับลังสิต
คุณย่านี่เป็นคนซิส
แต่สำหรับผมนะผมว่ารูปเกม
ไป
เล่นเป็นทรงมากขึ้นทีมเวิร์กดูดีขึ้น
ก่อนไปก่อน1-0
ครองบอลเยอะขึ้น
คูเปอร์
จ่ายบอลรับส่งกัน
ลงมาเล่นแทนในครึ่งแรก
ดีขึ้นแต่ว่าเราเจอทีมเล็กกันเลยยังวัดอะไรไม่ได้มากดูแล้วมันครับครึ่งหลังขอได้ 2-0 ทำไมต้อง 2-0 นะลูกครึ่งเหรอวันนี้
กลับมาที่บรรยากาศ
ลูกครึ่งเหรอ
นะครับมองถึงเกมครึ่งหลังยังไงครับ
ชนะแน่ผมว่าชนะ
ทั้งตัวจริงตัวสำรองรวมไปถึงพาเลซ
ผมว่าชนะ
อยู่นะแบบนี้
การเข้าทำหลากหลายมากขึ้นใช่ครับการเข้าทำดูหลากหลายมากขึ้นนะเมื่อก่อนเนี่ยอะไรก็แบบ
เรื่องนะครับ
บูโน่โยเมนาโดใช่ไหมแต่ว่านี่มีแบบว่าจังหวะแบบ
แต่ผมคิดว่า
one two 1-2 ชิ่งกันอะไรเงี้ยมากขึ้นแล้วสำหรับผมผมว่าซานโชดูดีขึ้น
ไป
ซานโชดูกล้าเล่นมากขึ้น
แน่นอนว่ามี
หม่อมถนัดแจกเข้ามา
สำรองอยู่ หลายต่อหลายคน
อยู่ที่จะเปลี่ยนตัวถูกเปล่า
ครับผมทีมแมนยูก็อาจจะ
3-0
รอดูเหมือนกันนะครับการเปลี่ยนตัวครั้งแรกของราล์ฟรังนิกเนี่ย
3-0
เป็นแบบไหนมองในเกมครึ่งหลังคู่นี้ คุณณัฐพร
ก็อยู่ที่ว่าแมนยูจะเน้นมากน้อยแค่ไหนครับเพราะว่าตอนนี้ครึ่งแรกครอบครองเกมได้ตลอดเวลาแล้วก็ปิดเกมโต้กลับของพาเลซได้แล้ว
พี่อุพี่อุ
อยู่ที่ว่าจังหวะสุด
อ๋อนี่พี่อุ
โรนัลโดบรูโน่
พี่อุ FC คนใต้นะครับพี่อุอย่าใจได้กิติศักดิ์นี่พี่อุน่ารักมากนะครับเป็น FC นะครับอยู่ภูเก็ตนะครับใครที่ชอบรถพวกรถมือสองรถซุปเปอร์คาร์นะครับอยู่ภาคใต้นะครับต้องไปซื้อเต็นท์พี่อุเลยนะครับ
แรกฝั่งพาเลซ มาก
โต้กลับแต่ว่า
พี่อุ
ไม่
ดูแลผมดีมากนะครับตรงไป
นักนะครับ
ภูเก็ตนะครับ
วันนี้ถ้ามี
เล่นไปขึ้น
จะพอใจสำหรับทีม
ก้อยไป หัวหินครับ
เน้นเกมตั้งรับ
ก้อยเขาไปกับครอบครัว ของ
โอกาสที่จะ
ฝั่งแม่เขาครับแต่ว่าผมไม่ได้ไปเพราะว่า
ก็มีเจอ
วันนี้ทำงานครับแล้วก็พรุ่งนี้ก็ทำงานครับก็เลยไม่ได้ไป
ที่ยิงไปมันไม่เหนือกว่าฝั่ง
น้องก้อยไปเที่ยวใช่ครับ
เท่านั้นเองครับแต่ก็
น้องก้อยไปเที่ยว2 วันแล้วก็ทำงาน2 วันครับ
แมนยูครับผม
นี่คิดถึงมากเลยเพราะว่าจะไม่ได้เจอน้องก้อย4 วัน
ใจนะครับเกมคู่นี้แมนยูมองหา3คะแนนครับก่อนครับจะเป็นของพวกเขาหรือเปล่า
4 วันเนี่ย ไม่ได้เจอน้องก้อย
พักครู่เดียวครับเราไปชมเกมครึ่งหลังกันครับ
พี่ก้อยไม่อยู่ครับวันนี้ ได้ไวมีไหล พี่อุชอบสาวสวย แมนยู 4-2 คิดว่าใครยิงแมนยูนี้คิดว่าใครยิง คิดว่าใครยิง นี่ FC เล่นแฟนตาซีไหมเล่นแฟนตาซีฟุตบอลไหม มีใครเล่นมั่งจะชวนมาอยู่ในลีกแบบ FC ขาหื่นหน่อย มาเล่นกันแฟนตาซีฟุตบอลเพราะผมเล่นนะ 1-0 อยากเห็นดอนนี่ตัวจริงมาก ถ้าดอนนี่ลงตำแหน่งดอนนี่ก็น่าจะทับกับ
ร่วมกับ True Vision
พวกใครอะ
ผู้สนับสนุนการถ่ายทอดสดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการ
บรูโน่ เฟร็ด แต่ผมว่าเดี๋ยวครึ่งหลังก็น่าจะได้ลงละดอนนี่ น่าจะได้ลงครึ่งหลังนะครับ ตอนนี้นัตตี้เขาไปหาน้องก้อยแล้วครับเพราะว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะมีงานด้วยกันนะครับ2 วันเดี๋ยวเขาไปถ่ายงานด้วยกันก้อยนัตตี้ดรีมเขามีโปรเจกต์พิเศษด้วยกันนะครับเดี๋ยวรอดู
2564 เท่านั้น ลีโอ
ใจร้อนนอนที่แคบขอ 2-1
ผู้สนับสนุนการถ่ายทอดสดฟุตบอลพรีเมียร์ลีก
มากินผัดไก่บ้านเรา ซานโช คิดว่าแต่ซานโชเล่นดีขึ้นนะ ผมว่าซานโชเล่นดีขึ้นเรื่อยๆนะ ตอนมาใหม่ๆเนี่ยไม่ค่อยกล้าเลี้ยงกล้าเล่นอะไรเงี้ย แต่ตั้งแต่เขายิงได้เหมือนความมั่นใจเขามาเยอะขึ้น นานแค่ไหนไม่ได้เห็นทีมเล่นกันแบบนี้ FC คนคอน ผมว่าตอนนี้มันรูปทรงมันดูดีขึ้นคือครองบอลดีขึ้นแต่ว่าเดี๋ยวรอดูครึ่งหลังอะ น่าจะ ดีกว่าเดิม นะครับ แมนยูโดนกี่ลูกไม่โดนครับวันนี้ไม่น่าโดนนะครับวันนี้น่าจะชนะนะครับ P20 มาแน่ครับจากน้องมิวเด็กหงนะครับ
ทำให้ชีวิตของคุณเหนือ
WJMI เมื่อกี้เด็กหงก็ DM มาหาผมแล้วบอกว่าขอให้แพ้วันนี้ นะครับ
5G ก็คงเปรียบ
ส่งพี่นิกกี้ลง ผมเล่นบอลอ่อนน่ะดิ ที่เห็นได้ชัดคือแย่งบอลกลับมาไวขึ้น วันนี้ สังเกตพอแมนยูเสียบอลเนี่ยเขาจะไป pressing แล้วก็พยายามเอาบอลกลับมาให้ได้ไวมากขึ้น ถูกต้อง แรดเล่นไม่ออก
เข้าใจครับสำหรับสายเกม
แรดฟอร์ดเงียบๆนะ
เท่ากับแพ้ไปครึ่งหนึ่งแล้ว
แรดฟอร์ดเงียบๆแรดฟอร์ดยิงเหรอ
แถมยังอายเพื่อนด้วย จะทำให้คุณไม่ต้อง
อีสเด็กแมนยูนะครับว่าปรือมังบอกว่าบูโน่จะยิง จริงๆอยากให้บูโน่ยิงเหมือนกันนะเพราะว่าแฟนตาซีฟุตบอลผมเป็นบูโน่ และมารีคิดถึงน้องไหม น้องไหน
ครบกว่าบนเครือข่าย
น้องไหนจ๊ะพูดชื่อมาสิ
5G เลยครับ
รูนี่ก็ยิงครึ่งหลังรูนี่ก็มานะถ้าเกิดใครดูเมื่อกี้รูนี่ตอนนี้ก็คุมดาร์บี้เคาน์ตี้อยู่ พาทีมหนีตกชั้นอยู่ซึ่งไม่น่ารอดโดนปรับแต้มนะครับวันนี้ก็มาดูแมนยู ตอนนี้ที่หนึ่งหนาวมากครับพี่ แมนซิตี้ใช่ไหมที่หนึ่งตอนนี้ แมนซิตี้เมื่อวานเนี่ยเขาแบ่งกันนี้เลย นัดแรกเนี่ยก่อนเชลซีจะเตะเชลซีที่หนึ่งพอลิเวอร์พูลเตะชนะลิเวอร์พูลกลับมาที่หนึ่งแมนซีชนะแมนซีก็แซงกลับมาที่หนึ่งยินดีกับเด็กหงส์ด้วยนะครับเมื่อวานยิงนาที90เท่าไหร่91ป่ะหรือ93เมื่อวานนะครับลิเวอร์พูลนะครับ ชนะนะครับชนะวูฟ 1-0 นะครับ ครึ่งแรกอ่อนให้ก่อนครึ่งหลัง3ลูกชิ้น ชอบจัง WJ กับน้องก้อยใครสวย คนละแบบนะก้อยน่ารักนะ WJ ไมเดี๋ยวนี้เขาหุ่นดีเขาสวยละ WJ ไม ก็น่ารักทั้งคู่ครับ กลางดูดีขึ้น แมนยูทั้งใจ ยังไม่โดนนะครับ ตอนนี้ยัง 0-0 นะครับ อ๋อไม่ได้เป็นหวัดครับเป็นภูมิแพ้ครับ ถ้าแมนยูยิงได้ถึง 3-0 พี่นิกกี้ถอดเสื้อแช่น้ำแข็งเลยนะครับหยอกๆครับพี่มีสิทธินะแต่ขอให้ได้มาไว ถ้ามาไวเนี่ยผมว่าไหลนะถ้ามาไวนะผมว่าไหล แต่ผมว่าชนะแหละอะ ถ้าผมว่านะ น่าจะชนะวันนี้น่าจะยิงได้เพราะว่าพาเลซเขาเล่นลับไงเขาก็จะสวนใช้วิลเฟรดซาฮาแหละสวน ถ้าอันตรายสุดก็วิลเฟรดซาฮาแหละ ระบบยังไม่มา รูนั่นมาไหม ครึ่งหลัง 3-0 ตอนนี้ครึ่งหลังมาแล้วนะครับแมนยูมาแล้วนะครับ FC เดี๋ยวไปดูบอลกันต่อนะครับแล้วถ้าเกิดแมนยูชนะหรือไงถ้าเกิด ผมยังไม่อาบน้ำเดี๋ยวก็จะมาคุยกันหลังเกมแมนยูเจอคริสตัลพาเลซนัดแรกของราล์ฟรังนิก นะจ๊ะ นิกกี้บัตนิกกี้บัตก็ผมชื่นผมอะชอบแมนยูเพราะผมเห็นนิกกี้บัต ที่ผมอะ ชอบแมนยูอะเพราะว่าผมมาเห็นนักบอลชื่อนิกกี้บัตผมก็เลยชอบแมนยู รังนิกมาดีจัดสำหรับผมว่าตอนนี้ยังประมาณนึงนะยังไม่ได้แบบวัดอะไรได้มากมายโอเคเดี๋ยวไปดูแมนยูครึ่งหลังก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวยังไงหลังเกม ถ้าไม่อาบน้ำก็มาคุยกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย แมนยูสู้ๆ